ครับ ก็เป็นนั้นว่าการอภิปราย ได้ยุติลงแล้ว ก็จะมีการ ลงมติ ตามข้อบังคับต่อไปครับ เนื่องจาก มีความเกี่ยวเนื่องกันในการเสนอยติของคุณ อัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ และคุณเสรีสุวรรณภานนท์ ซึ่งเป็นเรื่องที่ประชุมต้องพิจารณาว่า จะเสนอชื่อในพิธา เพื่อให้ที่ประชุมพิจารณาเป็นผู้สมควรได้รับ แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี อีกครั้ง คือซ้ำกันนะได้หรือไม่ ดังนั้น ผม ได้ขออาศัยอำนาจของประธานในการวินิจฉัยเรื่องดังกล่าว โดยให้ที่ประชุมลงมติตีความข้อบังคับ ข้อ 41 ตามข้อบังคับ ข้อ 151 ก่อนว่าการเสนอชื่อนายพิธา เพื่อให้ที่ประชุมพิจารณา เป็นผู้สมควรได้รับการ แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นยติซึ่งถือว่าเป็นการนำยติที่ตกไปแล้ว และมีหลักการเดียวกันมาเสนออีกในที่ประชุมสมัยเดียวกัน และต้องห้าม ตามข้อบังคับข้อ 41 หรือไม่ นะครับ ก่อนลงมติ ผมก็ขอให้ท่านสมาชิก เข้าห้องประชุมและเพื่อเช็คองค์ประชุมด้วยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานที่เคารพครับกับผมมหันนบ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาตครับ ท่านประธานที่เคารพกับผมมหันนบขออนุญาตครับ
เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมนายมหันนบเดชพิทักษ์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอกราบเรียนถามท่าน ประธานได้โปรดกรุณาทวน คำถามอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อป้องกันความสับสน ว่าจะถามว่าอย่างไรครับเพื่อพวกเราจะได้ลงมติได้ถูกต้องตาม คำถามนั้นครับผม
ผมยังไม่ได้ตั้งคำถามครับ เพียงแต่ตอนนี้ขอเชิญสมาชิกเข้าในห้องประชุมก่อนแล้วก็ เพื่อเช็คองค์ประชุมว่า ครบองค์ประชุม แล้วจะได้ลงมติต่อไปเมื่อก่อนจะลงมติผมก็จะอธิบายว่าจะลงมติอย่างไร ตามที่คุณมานพได้ขอต่อไปครับตอนนี้ยังไม่ได้อธิบายอย่าเพิ่งกดการลงมติครับ เมื่อสมาชิกเข้าห้องประชุม พร้อมแล้วนะครับ ก็ขอให้
ท่านประธานครับท่านประธานครับรอนิดเดียวครับท่านประธานครับ
ขอกดบัตร แสดงตนครับได้ครับ
รอนิดเดียว
ครับ ครับกรุณากดบัตร แสดงตนนะครับ
575ครับสมเจตแสงเจริญรัตน์แสดงตนครับ
ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จดด้วยนะครับบอกช้าๆทีละคนครับ
053 จิรชยาสัพพโสแสดงตนค่ะ
385 สมเกียรติตันดิลกตระกูลแสดงตนครับ
04024 กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์แสดงตนครับ
ครับเชิญครับท่านผู้ใดยังไม่ได้แสดงตนครับ เชิญครับ ถ้าได้แสดงตน เรียบร้อยแล้วขอเจ้าหน้าที่ได้
ต้องกดแสดงตนครับ
แสดงผลนะครับ ตอนนี้บุยผู้ได้แสดงตนอยู่ในห้องประชุม685ท่าน ก็ ได้แสดงตนที่ปรากฏ685ท่านบวกกับผู้ที่ ได้แสดงตนภายหลังด้วยวาจานะครับ อีก4ท่านรวมผู้ที่ ได้แสดงตนและอยู่ในห้องประชุม689ท่านแล้วกำลังเดินมาอีก2ท่านผมยังไม่ปิด การแสดงตนถ้าท่านอยากจะแสดงตนขอเชิญ ใช้บัตรหรือว่าขานชื่อได้เดินอีกหลายคนครับเดี๋ยวให้โอกาสนะครับ
ท่านประธานครับหมายเลขสมาชิกสส128แสดงตนครับ
ครับเจ้าหน้าที่บันทึกด้วยนะครับ
ท่านประธานครับ319แสดงตนครับขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ ขอความกรุณาท่านประธานรอเพื่อนสมาชิกสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเห็นว่า
044แสดงตนครับ
เห็นว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังมีสมาชิกหลายท่านกำลังเดิน มาที่ที่นั่งของตัวเองครับ
134เดชอิศขาวทองแสดงตนครับ
ครับผู้ที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็
134แสดงตนครับ
ก็จะรอนิดเดียวได้ครับ สำหรับ
192ค่ะสส
198นะครับ
นายสมชายขออนุญาตแสดงตนค่ะเพราะไม่มั่นใจว่าเครื่องมันไม่ติดค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ครับได้ครับ
ท่านประธานครับศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง367แสดงตนครับ
ครับชิตวันชินอนุวัฒน์134แสดงตนครับ
ท่านประธานครับ179สานิตแสดงตนครับ
ครับ
099แสดงตนครับ
ครับเชิญครับ
437แสดงตนค่ะ
เชิญครับกำลังเดินมาสองท่าน ครับ แสดงตนได้ครับ
ทางนี้ครับท่านประธานครับสว027เจนนำชัยสิริแสดงตนครับ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานครับผมอำพลจินดาวัฒนะสว243ครับแสดงตนครับ
ครับขอบคุณครับเชิญครับ
ท่านประธานคะวิไลลักษณ์อรินธรรมพงศ์167ค่ะแสดงตนค่ะ
ครับ คนที่ยังแสดงตนเพิ่งเดินมาแล้วก็ใช้เครื่องไม่ได้ หรืออยู่แล้วก็ใช้เครื่องไม่ได้ก็แสดงตนโดยทางกฎหมายได้ครับ
035เฉลียวกอแก้วแสดงตนครับ
ครับถ้าไม่มีผู้แสดงตนเพิ่มเติมนะครับ ขอให้ เจ้าหน้าที่แสดงตนแสดงผลนะครับ ที่มาภายหลัง มีการแสดงตนด้วยเครื่อง เพิ่มไปครับแล้วก็ขอชื่อที่ขานชื่อด้วยครับ ครับมีชื่อที่ขานชื่อเพิ่ม อีก18ท่าน รวม ผู้ที่อยู่ในห้องประชุมนี้703ท่าน ถือว่า
ท่านประธานครับ
เชิญครับเชิญครับ
นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยริพันธ์บัตรกดแสดงตนไม่ได้นะครับ
ครับเชิญผมยังไม่ปิดการแสดงตนเชิญครับเพียงแต่แจ้งครับ
033ครับ
033ครับเชิญครับ
นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยริพันธ์ครับ
ครับเชิญครับมีท่านใดครับ
ท่านประธานครับพลเอกศักดิ์สิทธิ์ หมายเลข178แสดงตนครับ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานครับ ผมพีรศักดิ์ครับสบ129ครับ
ครับ
ครับเชิญครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ032สวพลคดีเฉลิมชัยเครืองามแสดงตนครับ
ครับ
ครับผม083ครับชัชวาลคงอุดมครับ แสดงตนครับ
ครับ
ท่านเรียนท่านประธานครับผม083ชัชวาลคงอุดมครับ แสดงตนครับ
ครับเชิญครับ ครับเจ้าหน้าที่ขอจำนวนที่เพิ่มเติมครับ ครับขอเจ้าหน้าที่ที่มาแสดงตนไปหลังมีเพิ่มมาให้จัดเต็มแล้วครับ ครับ รวมเพิ่มทั้งหมด23ท่านจาก18เพิ่มอีก7ท่าน ขณะนี้มีผู้แสดงตนและก็อยู่ในห้องประชุมนี้แล้ว708ท่าน ผมขอ ปิดการเสนอชื่อแล้วนะครับ ถือว่าที่ประชุม ครบองค์ประชุมนะครับ ครับผมจะได้แจ้งให้ท่านสมาชิก ได้รับทราบถึงวิธีการ ลงคะแนน ในครั้งนี้นะครับ ท่านได้กดบัตรเสียบตนแล้วครับก็คือผู้ใด เห็นว่าญัตติที่เสนอนี้ ต้องห้ามคือญัตติที่คุณ เห็นว่า ผู้ใดเห็นว่าญัตติ เห็นว่าเป็นญัตติต้องห้ามตามข้อบังคับข้อ 41 คือ เสนอชื่อ ท่านพิธาซ้ำไม่ได้เอาให้ชัดอีกทีครับเดี๋ยวจะผิดท่านผู้ใดเห็นว่า เป็นญัตติ ต้องห้ามตามข้อบังคับที่ 41 คือ เสนอชื่อท่านพิธา ไม่ได้ ก็ให้กดปุ่ม เห็นด้วย ท่านผู้ใดเห็นว่าไม่เป็นญัตติ ต้องห้ามคือไม่อยู่ใต้ข้อบังคับของข้อ 41 ผมอ่านซ้ำนะฮะท่านผู้ใดเห็นว่า ญัตตินี้ที่จะโหวตนี้ไม่อยู่ภายใต้ข้อบังคับข้อ 41 คือเสนอได้นะเสนอชื่อท่านพิธาได้ข้อขอกดปุ่ม ไม่เห็นด้วย กดปุ่มไม่เห็นด้วยนะครับ ท่านผู้ใดเห็นว่าสมควร งดออกเสียง กรุณากดปุ่ม งดออกเสียงครับ นะครับครับก็ดำเนินการได้ครับท่านผู้ใดที่ขัดข้องในการใช้บัตรนะครับ
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมครับไม่เห็นด้วยครับ
ครับเพิ่มเติมได้นะครับ
ท่านประธานครับผมกิติศักดิ์ คณาสวัสดิ์024ไม่เห็นด้วยครับ
575ครับสมเจตแสงเจริญรัตน์ไม่เห็นด้วยครับ
053 จิรัชยาสัพพโสไม่เห็นด้วยค่ะ
ครับ เชิญครับท่านผู้ใดที่ยัง <coughs> ลงมติและมีปัญหาครับ
385สมเกียรติตันดิลกตระกูลไม่เห็นด้วยครับ
ท่านประธานครับพลเอกศักดิ์สิทธิ์
ครับเชิญครับ
สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะฮะสมาชิกรัฐสภาครับ178เห็นด้วยครับ
เชิญครับ ครับเชิญครับ ท่านผู้ใดที่ยัง ไม่ได้ใช้สิทธิ์ครับยังไม่ได้กดยังไม่ได้ออกคะแนนเสียงครับ ครับเชิญครับ ถ้าไม่มี <coughs> ผู้ใด ยังไม่ใช้สิทธิ์ ผมขอเจ้าหน้าที่แสดงผลครับ ครับ จำนวนผู้ลงมติทั้งหมด715ท่าน เห็นด้วย394ครับ ครับ กับ ภายหลังมาเพิ่มอีกหนึ่ง นะเห็นด้วย395นะครับ ไม่เห็นด้วย312ครับ งดออกเสียง8นะครับ มีผู้ไม่ ลงคะแนนเสียง1นะครับ แล้วก็ขณะนี้นะครับ ครับเนื่องจากในขณะนี้นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญ ได้พิจารณามีมติ ให้คุณพิธางดปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิก กึ่งหนึ่ง ของที่ประชุม ทั้งสองสภาในวันนี้คือ374นะครับ คะแนนที่ออกมา จึงเห็น ทั้งหมด395ก็ถือว่าที่ประชุมนี้มีมติเกินกึ่งหนึ่งนะครับ เห็นว่า การใช้มติ ตามข้อ 41 ดำเนินการ ใช้ได้ ก็คือ ไม่สามารถ จะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ ในสมัยประชุมนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ถือว่าหมด ระเบียบ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
วาระของการประชุม
ท่านประธานครับขออนุญาต
ท่านประธานครับ
แล้วผมขอ
นิดนึงครับ
ท่านประธานครับ
อนุญาต
ขออนุญาต
ปิดประชุม
ท่าน
ครับท่านประธาน
ครับ
ประธานครับ ผมขออนุญาตหารือท่านประธานนิดนึงครับ
ผม
เอา
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.